เมื่อกี้อะไรวะ เอา อะไรของมัน หัว ดูสิ มีเลือกลายล้อม แล้วก็วิ่ง <laughs> น้องสาว ไงล่ะจ๊ะ ไงล่ะจ๊ะไงเหรอ ไปแล้วโว้ย โอ้แก๊งสเตอร์ สวัสดีจ้ะ ทักทายด้วยไอ้นี่แล้วกันไปแล้ว โอ้คุณพี่ตำรวจของฝากเอาของฝากไปหน่อย เอาของฝากไปหน่อย เอาของฝากไปหน่อย จะจับผมเหรอยาก มันรถตำรวจเนี่ย โอ้มาเพียบเลย ไปแล้วเว้ยโอ้ยโอ้ยใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็นใจเย็นบอกอยู่ใจเย็น อะไรวะตามกูทำไมนี่กูแค่ระเบิดกะหรี่ทิ้งเฉยๆโห ชน ชน ลุกเร็วลุกเร็วดิ หาเรื่องกูใช่ไหมหาเรื่องกูใช่ไหม หาเรื่องกูใช่ไหม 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 หรือจะเอาหรือจะไฟ อยากจะไฟเหรอ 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 อย่าให้กูได้ลุกก่อน เฮ้อ ผ่า